ซึบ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 โอเค วันที่ 14 สิงหา ป้าคิวกันยา กันยาตุลาเราก็แน่นเอียด มอฟแบงคอกคลองจัน มอฟแบงคอกคลองจันบางกะปิ สวัสดีพี่อ้วนค่ะนะคะ โบบีสวัสดีค่ะ พี่เลขอบคุณดอกกุหลาบพี่เลเขาปักตะกร้าแบรนด์โซแล้ว งานกทมยูริไปด้วยนะคะ มียูริ มีน้องสกาย น้ำอูนนะคะ แล้วก็สแตมกับแอนนี่นะคะ แล้วก็ลูกบอส พรุ่งนี้อยู่มอฟแบงคอกคลองจันนะคะ ลูกชายได้ไป ลูกชายได้ไปค่ะพี่ครีม อาวนี้นะ พี่นานาสวัสดีค่ะ มาวันพรุ่งนี้แม่แซมส่งแชทประชุมให้ป๊อกกี้ทำโปสเตอร์แล้ว พรุ่งนี้ติดตามเลยจะมีอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ มีอะไรใหม่ๆ รอดแบบสีขาวรองพื้นด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาก่อนพี่กี้ <laughs> แต่ไอตัวที่แซมปักหมุดดี แม่แซมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งเนาะ พิมพ์ชื่อร้านไปแล้วหาไม่เจอ มามาฟังฟังสวัสดีค่ะ เมื่อคืนสรุปเป็นวันแม่หรือวันสงกรานต์ทำไมออกมาจากร้านแล้วทำไมแม่หน้าเป็นแบบนั้น ฟังฟังช่วยแม่ด้วย <coughs> อ่ะ พรุ่งนี้มียูริน้ำอูนแน็กสกาย แอนนี่ แล้วก็สแตมนะคะ ผู้หญิง2คนผู้ชาย4คน แล้วก็ลูกบอส พร้อมกับทีมแดนเซอร์นะคะ พี่เพียวสวัสดีค่ะ โนเกีย โนเกียเข้ามาเม้นเดี๋ยวคนก็แซว เย้ขอบคุณหมวกจากพี่เพียวด้วย พี่เพียววันไหนเราจะได้เจอกันที่ขอนแก่น แต่ว่าวันพรุ่งนี้ไปกรุงเทพนะหรือเราไปเจอกันที่กรุงเทพดี เดี๋ยวชวนบอสออกไปหาพี่เพียว คิดถึงพี่เพียวแล้ว สวัสดีค่ะมิสแซมเมื่อคืนกระท่อมทำใจพอมากใช่แล้ว งั้นเราต้องเจอกันที่กทมแล้วล่ะวันพรุ่งนี้ <laughs> ได้เลย เดี๋ยวถ้าทราบเดี๋ยวแม่แซมแจ้งนะ พรุ่งนี้อยู่ที่มอฟแบงคอกอ่ะคลองจันทร์ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทักหานะพี่เพียว เพราะว่าลงกรุงเทพทุกอาทิตย์เลยค่ะ เดี๋ยวว่างๆนัดกัน เดี๋ยวชวนบอสไปทานข้าวกทมคิวยาว แคปแชทพี่แซมมี่คิดถึงโนเกียให้คนเห็น โนเกีย ทุกคน เดี๋ยวเขาก็มาแซวหรอกพี่วรรณพรสวัสดีค่ะ ขอบคุณกุหลาบ พี่เล็กพรุ่งนี้โทรหากัน พี่เล็กทำตัวให้ว่างนะคุณแม่ พี่เล็กเชียร์เหรอ วันนี้มาแจ้งข่าวเฉยๆค่ะ วันนี้เราออกทั้งหมด2กองนะคะ มีของ MV ของน้องยูริ แล้วก็ MV ของน้องลีโอ แล้วก็ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ก็จะเป็นตอนช่วงเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เอาไป เด็กๆเราอาจจะได้ไม่ต้องไปไลฟ์สดวิดีโอคอลข้างถนนแล้วนะคะ <laughs> คือเราซื้อบ้านน็อกดาวน์เป็นตู้คอนเทนเนอร์ให้2หลัง แล้วก็เดี๋ยววันนี้ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าไป MV ผมกับพี่แซมหล่ะพนันโนเกียหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
พี่แฟนตาคิดถึงจังเลย ไม่ได้มาม้อยนานมาก พี่นางสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
แต่ว่า
พี่วิชาดา
คักแท้
สกายช่วยด้วย พี่ชนดาสวัสดีค่ะ ตอนนี้เด็กๆที่ร้านฟินคลับก็ จริงๆไม่ใช่เฉพาะฟินคลับนะ โตเกียวด้วยรวมไปถึงน้องๆลูกสาว โอ้โอ้ นี่เด็กๆพักเหนื่อยทุกคน กินแล้วก็มาเต้นโมโหสิจูบบอ พี่เล็กอยากขยี้ได้ไหมสีผมแม่สวยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่พิสมัย ไม่งั้นเดินเกลื่อนถนน ใช่ก็เลยเดี๋ยวทำให้น้องๆได้อยู่ในร้านอยู่บริเวณของร้านก็ติดแอร์แล้วเรียบร้อยวันนี้ก็เลยไปดูเฟอร์นิเจอร์ให้เขา วันแม่ไม่ไหว้พี่แซมหรอกต้องวันวาเลนไทน์นุ่นพะนะ โนเกียหยุด หน้าใสใช้เซรั่มโตเกียวทุกคน สีผมส่งหน้าผ่องพี่จินตนา ขอบคุณค่ะพี่จินตนา พี่เล็กเจอกันพรุ่งนี้ห้ามนอกเรื่องเราจะต้องสู้ บอสกำลังกลับมานะคะ เตรียมของพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวปัดหน้าบอสนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวรอดูไลฟ์นะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ วันนี้เราจะทำ อะไรกันนะคะ กับปลาร้าสิริพร รอติดตามชมได้เลยวชิรพันธ์สุกี้แห้งอร่อยมาก เด็กๆชอบมาก หมดเร็วมากที่สุดเลยขอบคุณมากๆนะจ๊ะ ร้านเจนหมูกระทะ แวะมาส่งข่าวเฉยๆ วันนี้วันที่เท่าไหร่เหรอวันนี้วันที่13 14 15ก็ปิดแท็กแล้วทุกคน โนเกียหยุดไปได้แล้ว เทสยากอยู่เด้อกำลังคิด โอเค ทุกคนแม่แซมมา สั่งไปลงฟินคลับแล้วได้เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังสั่งมาให้เด็กๆที่ฟินคลับกิน พี่เบนทชาสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แวะมาแป๊บๆทุกคน เดี๋ยวบอสกำลังเข้ามาแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ วันนี้เราจะทำอะไรกัน ขอบคุณทั้งหมด 5,000 กว่าใจด้วยนะคะ
ห้าและ เหมือนกันเลย
วันก่อนไปกินหมูกระทะกับหมูโจทุกคน ปิดแท็กต้องปังทุกคน
เจ็ด
วันนี้ได้รับเซรั่มแล้วเย่เดี๋ยวใช้เซรั่มหน้าใสไปด้วยกัน
แป ด หนึ่ง สอง ใช่
แม่เล็กอ้อนขอตุ๊กตากับแม่เล็กก่อน
ลูกสองดันสาม
แม่เล็กอยากได้ตุ๊กตาของ
สี่
สวัสดีครับ
ขวัญ
เก็บห้า
โอเคครับครับผม
หก ใช่เก็บห้าหกวางเจ็ดหันแปด
เย้
โอเควันมอนะคะ
ขอบคุณค่ะ พี่เล็กพรุ่งนี้เจอกันนะนี่
ห้าและหกเก้าเจ็ด
พูดจริงพรุ่งนี้เจอกัน จะได้วางแผนเรื่อง
แปดลูก ซ้าย
งาน meeting ต่างๆนานาด้วย
ขวา ดัน ออกแล้วเด้ง
พี่อุไรวัน
เด้ง
รอบนี้ต้องให้ลูกชายไปกับบอส 2 คนแล้วค่ะ
วางแล้วหัน ต่อโลที่
กับแขกคนสำคัญ
หนึ่ง ใช่เป็นหนึ่งสองหน้าหลัง
จริงจังแม่เล็กจริงจัง
ถูกต้องได้ไหมเออถูกต้องหนึ่งสองสามที่
เอาพี่จุ๊บแจงเดี๋ยววันหลังมาเจอกันเด้อ
ห้าตกหกพลิกเจ็ด
บอกแม่แซมได้เลยมาหาแม่แซมได้
แปด ใช่เป็นหัวแล้วสูง
แม่แซมไม่กัด <laughs> มาขอถ่ายรูปมาเจอกันได้นะคะ
ขอถ่ายรูปสลิป
อีกรอบหนึ่งนะคะแต่ละมา
<laughs> พี่เอนจอยสวัสดีค่ะ
ห้า ห้าและหกเก้าเจ็ดแปดไปหนึ่ง สองแทงสามสี่เด้งห้า หกวางเจ็ด
มันออกช้าค่ะออกไม่ทันเดินทางพี่จินตนา
แปดโลซ้ายขวา
ลูกชายก็เลยได้ไปกับบอสนะคะ
ขวา ซ้ายขวาแล้วสับ
สวัสดีพี่ตักกี้ด้วยค่ะ
ปัดใช่ค่ะ
ช่วงนี้ อยู่กับลูกชาย ลูกชายเฝ้าแม่
เขาแม่
วันนั้นนั่งอยู่หน้าห้องแต่งตัว อ๋อ ก็เลยเห็นแม่แซมเหงื่อท่วมตัวใช่ไหม ทุกคนเดี๋ยววันนี้แวะมาเมาท์มอยเท่านี้ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่แซมจะมาเมาท์มอยใหม่ พรุ่งนี้ไปเจอกันที่บ้านรังสิตนะ มีอะไรเซอร์ไพรส์มาเล่าให้ฟังด้วย วันนี้อุบไว้ก่อน เดี๋ยวให้เด็กๆมีสมาธิในการซ้อมนะคะ เนี่ยเด็กๆเขากำลังซ้อมกัน ทั้ง 12 คนเลยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะได้ออกไปเตรียมตัวไลฟ์สดของบอสแล้วรอติดตามชมนะคะ ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ ขอบคุณค่ะ